สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคิดถึงบ้านนา Channel นะครับ วันนี้ จะพา มาลุยทุ่งนา อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า จะพาไปที่ไหนเนาะ โอเค ดูถนนนะครับ อืม ดูถนนนะครับ ลำบากมากไปได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเรา จะไปที่ไหนกันเนาะอ๋อยังไม่บอกนะครับติดตามชมนะครับ ทุ่งนาครับทุ่งนา ดูเส้นทางครับลำบากมาก อันนี้ยังแห้งนะฮะ ฝน มาตกหลายวันนะครับ ไปกันเลยครับผม วันนี้มาเวอร์ชั่นภาษาเมืองเนาะ ฟังง่ายๆครับ ขอเส้นทางครับขอเส้นทางการเดินทาง สุดยอด อึ๊บ ธรรมชาติงามครับผมท้องฟ้า ท้องนาสีเขียว ถึงฝนจะแรงเนาะ แต่ที่นี่นะครับบ้านโดบาซักนะครับอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย มีคลองชลประทานนะครับสวยงาม โอเค เดี๋ยวจะพาไปตกปลาครับ สามหมายเดิมครับ สามมงเดิมครับมงเดิม ข้างก่อนมาลาบ ทางนี้มี เหยื่อเด็ดครับเหยื่อเด็ด นี่ให้ดูครับ ตกปากหางครับผม ธรรมชาติ สุดยอด นกปลาหางนี้มาดีนะครับมัน มาทำให้ อ่าหอยเชอรี่เนาะ ปูนา ทำให้ชาวนาบ่ต้อง ได้ใส่ยานะครับ เข้าก็เลยเขียวอุดมสมบูรณ์นี้นะครับตามที่เห็นนะครับ โอเคถึงกระต๊อบของตากระยายแล้วครับนู่น ตากระยายนอนอยู่บนห้างครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย ทางแล้วนะครับโอเค ตอนนี้มาถึงหมายกันแล้วนะครับ โอ้วันนี้น้ำขุ่นนะครับ ไม่ทราบว่าจะกินก็ นี่ตากระยายมาเอาหญ้านะครับ นี่นะครับหมายข้างก้อน ไปดูกันเลย ก็ไม่ นะครับผม ลงไม้แรกกันเลยนะครับ นี่ เหยื่อครับ ไป เอ้ยรุดไปเลย ลงไปก่อนนะครับ จะมีตัวก็ อะไรนะครับอะไรครับ ไปทุนไปแล้วนะครับทุนไปแล้วนะครับ ทุนไปแล้วนะครับ ลองดูครับ มีตัวก็มีตัวก็ มีตัวก็ครับ สุดยอดครับวันนี้ ฝนกับมาครับ สุดยอดเลยครับ นะครับตอนนี้โอ้ฝนฟ้าไม่เป็นใจครับ ปลากำลังกินนะครับ ปลากำลังกินนะครับโอ้ดูฝนดู แต่มันเป็นอย่างครับตกมาครับตกมาเยอะๆเลยครับผมแห้งแล้งเกินไปบ้านเฮา อันนี้กลุ่มนึงนะครับฝนนะครับ อันนี้อีกกลุ่มนึงครับมาปะทะกันนะครับ แต่บรรยากาศสวยมากครับ บ้านทุ่งบ้านนาครับตอนนี้ฝนกำลังมาครับ ตอนนี้ปลาก็กินนะครับผม ติดตามชมต่อไปนะครับ นะครับทุ่นดินแล้วนะครับไปครับไป มีตัวไหมมีตัวไหม ตัวที่สองครับตัวที่สอง อืม ปลาหมอตัวที่สองครับผม มาแล้วครับมัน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  หมายธรรมชาติ มุ่งเดิมนะครับมุ่งเดิม แก้แค้นนะครับ ครับผมวันนี้ มาสรุปหาปลากันนะครับ ประมาณเหมือนเดิมครับวันนี้ <coughs> ฝนตกนะครับ แต่ยังมีแต้มนะครับผม มาดูกันนะครับ ยังมีแต้มครับไหมนี่ปราบเซียนแต้แต้ ปราบเซียนแต้แต้ครับอ่ะมาดูกันนะครับ แต่ปลาสลิดนี่ ปลาสลิดตัวหลวงแต้ๆนะนะครับ ปลาสลิดตัวหลวงแต้ๆเลย โอ้ สองแต้มเหมือนเดิมครับ เหมือนข้างก่อน ปลาสลิดตัวใหญ่นะครับ ตัวหลวงครับได้สักสิบตัวนี่หลาบได้แล้วเนาะครับแต่น้ำพริก ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ไปเปาะกันนะครับ ไหนนี่เขี้ยวเต้ๆนะครับ ฝนมันตกนะครับเมื่อกี้ ฝนมันตกตัวปลาก็เลย ตื่นน้ำฝนนะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาซ้ำแน่นอนครับ เอามันตก เอาเยอะๆนะฮะ ครับบรรยากาศหลังฝนตกครับผม บ้านทุ่งบ้านนาครับเหมือนเดิมครับ ข้าวเขียวแล้วครับ เขียว บรรยากาศสวยครับ อากาศร่มรื่นนะฮะ จะได้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม